สวัสดีครับพี่น้องที่สนใจและก็รักในการปฏิบัติธรรมทุกๆท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ทำคลิปสอนง่ายๆมาให้ทุกท่านได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ อยากให้พวกเราได้ต่อเนื่องให้ธรรมะ เจริญในจิตของเราต่อเนื่องนะครับ มีคนใหม่หลายท่านที่เข้ามาเรียนนะครับ แล้วก็พยายามส่งการบ้านกับอาจารย์ อาจารย์เห็นว่าหลายๆคนยังมีทัศนคติหรือมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการปฏิบัติอยู่มากมายเลย บางคนส่งการบ้านอาจารย์มา แล้วบอกว่าอาจารย์พี่ภาวนาไม่ได้เลยเพราะจิตมันฟุ้ง อาจารย์นั่งแล้วมันหลงตลอดเลย อาจารย์นั่งแล้วไม่สงบเลย ทำยังไงดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลายคนคิดว่าการปฏิบัติเนี่ยต้องนั่งนิ่งๆ นั่งสงบ นั่งแล้วไม่ฟุ้งซ่านเลย บางคนต้องการนั่งแล้วมันดิ่ง แล้วก็จับอยู่ที่อารมณ์เดียว อันนี้คือความเข้าใจผิดอย่างมหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่เป็นการควบคุมจิตนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกเอาเริ่มต้นจากการฝึกสติเนี่ย เราหากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งที่เราถนัด อาจจะเป็นลมหายใจ อาจจะเป็นพุทโธ พองหนอยุบหนอ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายก็ได้ อะไรก็ได้ที่เราถนัดทำแล้วรู้สึกสติเกิดบ่อย เอากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่ง คราวนี้เราจะฝึกสติปัฏฐาน4เนี่ย เราต้องระวัง2อย่างก็คือการไม่เผลอ ไม่หลงออกไปที่วัตถุกามข้างนอก แล้วก็ไม่เพ่งหรือควบคุมไว้จนตึงนะครับงั้นเขาเรียกว่าทางสุดโต่ง เราก็พยายามฝึกให้จิตเข้าทางสายกลางบ่อยๆ ทางสายกลางก็คือไม่เผลอแล้วก็ไม่เพ่ง คราวนี้จิตของเราเนี่ยใหม่ๆ พวกเราเป็นชาวโลกที่ต้องอยู่กับโซเชียลอยู่กับการสื่อสารตลอดเวลาวันๆหนึ่งเราส่งจิตออกนอก เวลาที่ปฏิบัติเนี่ยมันจะมีความผิดอยู่2อย่าง คือพอจะเอาดีก็เพ่ง พอไม่ได้เพ่งก็จะเผลอ มันก็เผลอแล้วก็ฟุ้ง แต่หลายคนพอปฏิบัติปุ๊บเนี่ย จะไม่ให้เผลอจะไม่ให้เพ่งเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยมันหลงไปตลอดเลย พอปฏิบัติปุ๊บมันจะเอาสุดขั้วก็คือไปเพ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราภาวนาสบายๆหากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่ง เรียกว่าเป็นวิหารธรรมหรือเครื่องอยู่ เป็นสวดมนต์เป็นนั่งกรรมฐานเป็นการเดินจงกรมก็ได้ เอาพุทโธก็ได้ เอาขึ้นมากองหนึ่งเพื่อเป็นกุศโลบายในการฝึกจิตให้มีสติอยู่ในปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเนี่ยก็จะรู้ว่าเราทำอะไร แล้วก็จะรู้ว่าจิตเราอยู่ที่ไหน แล้วก็จะรู้ว่าจิตเรารู้ทันไหมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ อย่างสวดมนต์อยู่เนี่ย เอากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งนะฮะ สวดมนต์สบายๆ สวดมนต์ไปหรือนั่งกรรมฐาน หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หรือนั่งกรรมฐานเราใช้พุทโธก็ได้ ใช้ท้องพองยุบก็ได้ เอาเป็นเครื่องอยู่ หรือเดินจงกรมเอาร่างกายที่เป็นอิริยาบถเนี่ยเป็นเครื่องอยู่ หรือเป็นกรรมฐานที่เรามาใช้ในการฝึกสตินะครับ เพราะฉะนั้นเอากรรมฐานขึ้นมาเรียกว่าวิหารธรรมเนี่ย เอามาแค่เป็นกุศโลบายในการฝึกจิตให้กลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นทำสบายๆหลงก็ได้ฟุ้งก็ได้เบื่อก็ได้ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ไม่ใช่นั่งนิ่งๆหลับตาแล้วให้มันสงบแล้วว่างไม่ใช่นะครับเพราะการปฏิบัติเพื่อตามรู้ตามดูเหมือนสวดมนต์ไปสบายๆเดินจงกรมหรือนั่งกรรมฐานสบายๆสักพักมันหลงไปไหลออกไปรู้ทันกลับมาที่การสวดมนต์นั่งกรรมฐานที่วิหารธรรมเรา เดินจงกรมไปก็ได้ไหลออกไปให้รู้ทันว่าไหลกลับมาหรือถ้าไม่ไหลไม่หลงออกไปหรือไม่จมกับอารมณ์เพ่งเอาไว้ควบคุมเอาไว้จดจ่อไว้จนตึงให้รู้ทันแค่รู้ทันนะไม่ต้องทำอะไรแค่รู้ทัน แล้วก็กลับมารู้สึกตัว บางคนพอไหลไปแล้วเนี่ยพยายามจะดึงจิตกลับมาจิตที่ไหลแบบมันดับไปแล้วไงเราจะไปดึงจิตที่ไหลกลับมามันเลยตึงๆเครียดๆเพราะฉะนั้นไม่ดึงจิตนะพอสวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรมสบายๆพอไหลออกไปแค่รู้ว่าไหลแล้วกลับมาเห็นร่างกายนั่งคราวนี้ตรงจิตไหลแล้วมันดับแต่ไอ้ร่างกายที่นั่งนะครับมันไม่ดับมันจะเป็นร่างกายนั่งอยู่มันเป็นฐานได้สบายๆเลยแค่รู้ทันว่าหลงนะรู้ทันว่าเพ่งนะแล้วก็ถอยกลับมาที่ร่างกายที่หายใจเข้าหายใจออกร่างกายที่สวดมนต์เพราะฉะนั้นฟุ้งก็ได้นะไม่สงบก็ได้ไม่ดีก็ได้เบื่อก็ได้รู้ทันกลับมาสงบรู้ทันชอบรู้ทันกลับมาไม่สงบเบื่อขี้เกียจไม่อยากภาวนารู้ทันกลับมาอยากเลิกรู้ทันกลับมาเราต้องเอาใส่ความเพียรมีขันติมีสัจจะทำให้ได้แล้วเราจะไม่เอาดีเราจะเอาสติรู้ทันแล้วก็กลับมาที่ฐานบ่อยๆอันนี้คือการบ้านมาฝึกสติไม่เอาดีแต่เอารู้ทันกลับมาที่ปัจจุบันนะครับอันนี้คือการบ้านมาฝึกสติและอยู่กับปัจจุบันด้วยกันฝึกรู้ฝึกแยกและฝึกวางอารมณ์และกลับมาที่ปัจจุบันนะครับขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับอนุโมทนาครับ